ได้ละได้สมบัติแล้ว
อวยพรด้วยสุขภาพแข็งแรงค่ะ
ไม่เห็นอะไรเลยอะลูก
ไปแข่ง
หนูไปสิหนูไปไหว้ปู่
เป็นสวัสดีครับ
ถ่ายรูปยากมาก
สวยๆเลย
กลับแล้วกลับ
อันนี้ไหว้เวียน
กลับแล้วกลับอีก
วายวายุหลบหน่อยสิลูก
เน
โอ้ยหน้าไปโดนอะไรมาวะ
ไปไป
เอาวัตมา
ไปข้างโน้นสิไปข้างย่าสิ
เอาอายุมาเร็วมากลับตาตากลับตากลับตายกมือไหว้
ครับ
ปิดแล้ว
ไหนพูดยังไงพูดยังไงคะ
ถ่ายรูปรวมอยู่แล้ว
ตาทำไม
แต่รอเดี๋ยวนี้ก่อนนะแต่เออตั้ม
มาถ่ายใกล้ๆค่ะพี่จอยไม่ได้ยิน
มาแบบเงียบ
ครั้งที่เท่าไหร่อะพี่ทีพี่ทีพี่ทีด้วยพี่ทียังไม่ได้พี่กลับลงไปเลยสวัสดีครับก้มลงไปก้มลงไป
หนูหนูหนูออกจากเฟรมมาหน่อยได้ไหมลูก
น้องพี่น้องพี่ครับน้องพี่น้องพี่ไปสวัสดีครับคุณปู่อีกทีหนึง
นี่เห็นไหมน้องไม้สวยมาก
พิธีด้วยพิธีคนละข้างสิ
อะพี่ทีไปอีกทีนึงเร็วๆนี้ตลอด
เราไปนั่งตักหลังนะ
ให้ตาตาสุขภาพแข็งแรงแล้วก็รวยรวยแข็งแรง
อะพี่ทีอวยพรคุณปู่ด้วยลูก
ต้องทำเร็วแบบ
ให้คุณปู่ยังไงสุขภาพทำไมลูก
บอกว่าขอให้คุณปู่มีหลาน
เราเอามือถือ
กอล์ฟเป็นโนเก่ง
เออเอาเลยขอให้ปู่ทำไมมีหลานเก่งๆ
มามีให้หรือเปล่ามามีมามีให้หรือเปล่า
ปู่เก่งไม่ยินดังๆเลย
เราอย่าเดินตัดไปตัดมาสิลูก
ครับปู่มีหลานเก่งๆ
ไปเดินเดินไปฝั่งโน้นเดินเดินออกไปฝั่งโน้นอย่าเดินตัดกล้อง
อย่าเดินตัดกล้องมาไปเล่นกัน
โอเค
มาถ่ายรูปกันลูก
ๆไปทีละบ้านแล้วกัน
เมื่อกี้พี่ออยกับเอ้ยพี่บินกับพี่พี่บัวก็ไม่ได้รูปนะ เพราะว่า
ผมบอกว่า
เด็กวิ่งเข้าไปเข้ามา
เอ่อแล้วเอ่อให้ผมลงด้วยแล้วเอ่อได้ยังไงบ้าง
เป็นยังไงอะ
เฮ้ยทางนี้เร็วๆไม่ได้สิพ่อเรานะ
ยังไม่ได้อวยพรพ่อเลย
เออพ่ออวยพรพ่อก่อน
อวยพรพ่อนะ
จะอวยพรหรือจะนั่งเนี่ยทำไม
จะอวยพร ขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็อยากให้พ่อยิ้มเยอะๆเลยไม่อยากให้พ่อเครียด
มีความสุขเยอะ
ก็เธอชอบไล่พ่อไปอยู่อยุธยา
ฉันไม่ได้ไล่เลยใส่ร้ายตาตาระหว่างหลานสาวกับหนูตารักใครมากกว่ากันบอกมานะ
ก็ต้องหลานสาวอยู่แล้วสิวะ
เพราะหนูมีติดกาแล้วใช่ไหม
เสียงลอยเสียงตอบลอยมาจากข้างบนเลย
ไม่ถาม
อันนี้เป็นเสียงจากไอ้นี่ไง
แพ้เสียง
หัว
หัวตาอยากให้ตาตายิ้มเยอะๆนะ
พวงมาลัยนี้ผมเป็นคนซื้อนะครับ
มาถ่ายรูป
สองรักสองรัก
ถ่ายรูปถ่ายรูป
หนึ่งสองสามสองสาม
ชีทีมาถ่ายรูป
ไม่ใช่ให้มานั่งถ่ายรูปลูกเราเสร็จแล้วเหมือนเล่นตลกเลย
นี่เขาเรียกว่าแย่งซีนมาด้วยมือไม้อ่อน
นะตอนนี้จะไปไหว้แล้วนะ
<laughs>
อยากไหว้จะไหว้
มารยาทงาม
เอาแล้วล่ะลูกมาเดี๋ยว
ถ่ายก่อนถ่ายก่อน
ถ่ายรูปถ่ายรูป
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
นั่งยองๆลงไปลูกนั่งยองๆลงไปพี่ทีนั่งยองๆลงมา
อะอะเอาหน้ามาแล้วค่ะทุกคนอะหนึ่งสองสามผู้ใหญ่มองไว้นะคะ เด็กปล่อยเขาค่ะอัญญา
เฮ้ยดูสิข้างนู้นมีอะไรอะแมวแมวพี่แมวพี่แมวมองไปที่มือพี่จอยแมวอยู่นะ
อันนี้ดูตัวเองนะว่าสวยไหมไปนั่งไปยืน
โอ้ยแมวแล้วลูก
เดี๋ยวไม่ได้กินนะ
เดี๋ยว
ได้แล้ว
โอ้ sorry but you cannot play anymore เมื่อกี้ใครเล่น